สิบ อันดับสัตว์ที่มีความสามารถพิเศษที่คุณอาจจะยังไม่รู้ บนโลกสวยๆใบนี้ยังมีสัตว์ที่คุณยังไม่รู้จัก หรือแม้แต่ไม่เคยได้ยินชื่อ ซึ่งไอริสได้รวบรวมเรื่องแปลกของสัตว์สิบชนิด มาเปิดเผยให้ได้ชมกัน หนึ่ง ปูปั้นทราย เวลาที่เราไปเที่ยวทะเล เคยสังเกตกันไหมคะ ว่าก้อนเม็ดทรายกลมๆเล็กๆ ที่เรียงตัวกันอย่างสวยงามบนชายหาดนั้น เกิดขึ้นได้อย่างไร แท้จริงแล้วผู้ที่สร้างก้อนเม็ดทรายเหล่านั้นคือ ปูปั้นทราย ปูปั้นทรายมีลักษณะเด่นสมชื่อ คือมีสีคล้ายทราย และมักปั้นทรายเป็นงานอดิเรก มันมีขนาดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เราพบเห็นปูเหล่านี้ได้ไม่บ่อย เนื่องจากประสาทสัมผัสของมันไวมาก เมื่อได้ยินเสียงคนเดินมาแต่ไกล มันจะรีบหลบเข้ารูอย่างรวดเร็ว ปูปั้นทรายมักเคลื่อนไหวโดยพรางตัวให้เหมือนทรายในชายหาด เมื่อน้ำขึ้น ปูปั้นทรายจะหลบอยู่ในรูที่ขุดเอาไว้ ลึกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร และออกมากินอาหารนอกรูเมื่อน้ำลง มันจะใช้ก้ามโค้งงอตักทรายเข้าปาก ปูจะคัดเลือกกินเฉพาะอินทรีย์สารที่อยู่ในทรายเท่านั้น แล้วคายเม็ดทรายกลมๆออกมาทางปาก และเขี่ยไปไว้ข้างหลังอย่างมีระเบียบ จากนั้นก็ตักทรายขึ้นมาใหม่ และทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ มันจึงได้รับการขนานนามว่าปูผู้สร้างศิลปะบนหาดทราย สอง กาแฟที่แพงที่สุดในโลกมาจากขี้ชะมด ชะมดเช็ดมีลักษณะคล้ายแมว มีต่อมกลิ่นขนาดใหญ่อยู่ใต้หาง ต่อมนี้ผลิตสารเคมีที่มีกลิ่นเฉพาะตัว ชะมดเช็ดจะป้ายกลิ่นนี้ตามที่ต่างๆ เพื่อแสดงว่าพื้นที่นี้เป็นอาณาเขตของมัน ชะมดเช็ดจะพักผ่อนในตอนกลางวัน โดยอาศัยอยู่ตามซอกหิน โพรงไม้ หรือรูที่ขุดไว้ และหากินในตอนกลางคืน อาหารส่วนใหญ่มักจะเป็นผักและผลไม้ ชะมดเช็ดยังมีส่วนสำคัญในการผลิตกาแฟชนิดพิเศษ โดยให้พวกมันกินผลกาแฟที่สุกแล้วเข้าไป จากนั้นรอมันขับถ่ายมูลที่มีเมล็ดกาแฟออกมา เมื่อนำเมล็ดกาแฟที่ผ่านการหมักจากระบบทางเดินอาหารของชะมดเช็ดมาคั่ว จะมีกลิ่นหอมและรสชาติดีเป็นพิเศษ เนื่องจากผลิตได้น้อย แต่เป็นที่ต้องการของตลาด จึงทำให้กาแฟขี้ชะมดเป็นกาแฟที่แพงที่สุดในโลก สาม ดาวทะเล หลายคนอาจคิดว่าดาวทะเลเป็นปลา จึงมักเรียกว่าปลาดาว แต่จริงๆแล้วดาวทะเลเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีห้าแฉก และมีผิวหนังบางๆ หุ้มโครงร่างที่แข็ง ประกอบด้วยหินปูน ดาวทะเลแปซิฟิกมีสีสันหลากหลายตั้งแต่สีเหลืองไปจนถึงสีม่วง ตามลำตัวมีหนามสั้นปกคลุม ดาวทะเลแปซิฟิกเหนือคอยจับเหยื่อที่เข้ามาใกล้กินตลอดเวลา ทำให้บริเวณที่มันอาศัยอยู่นั้น แทบจะไม่เหลือสัตว์สักตัว มันจะเป็นผู้ล่าที่จับเพรียงหัวหอม หอยแมลงภู่ หอยเป๋าฮื้อ ได้ทีละหลายๆตัวอย่างง่ายดาย จึงได้รับฉายาว่าโจรสลัดแห่งท้องทะเล สี่ เม่นทะเล เม่นทะเลอาจดูเหมือนเปลือกเกาลัดในทะเล มักซ่อนตัวตามซอกหินเพื่อไม่ให้ถูกแสงในตอนกลางวัน มันเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืน โดยจะกินอาหารจำพวกสาหร่าย มันเคลื่อนที่ได้ด้วยหนามแหลม ซึ่งติดกับกล้ามเนื้อทั่วลำตัว เม่นทะเลมักอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเพื่อป้องกันตัวเองจากศัตรู เม่นทะเลบางชนิดพรางตัวด้วยการใช้เปลือกหอยหรือสาหร่ายทะเลคลุมบนตัวขณะเคลื่อนที่ ห้า ดอกไม้ทะเลไม่ใช่พืชแต่เป็นสัตว์ หลายคนอาจคิดว่าดอกไม้ทะเลเป็นพืช แต่แท้จริงแล้วมันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ดอกไม้ทะเลมีหนวดที่เต็มไปด้วยเข็มพิษ มันจะพรางตัวให้เหมือนดอกไม้ เมื่อเหยื่อเข้ามาใกล้ ก็จะปล่อยเข็มพิษจากหนวด ทำให้เหยื่อขยับตัวไม่ได้ จากนั้นมันจะใช้หนวดรัดเหยื่อจนแน่นแล้วจับกิน คนที่ถูกเข็มพิษอาจเกิดผื่นขึ้นตามผิวหนัง หก ตั๊กแตนทะเลทราย ตั๊กแตนทะเลทรายเป็นสัตว์ที่เกษตรกรต่างสะพรึงกลัว ปกติแล้วตั๊กแตนทะเลทรายจะอยู่โดดเดี่ยวไม่รวมกันเป็นฝูง แต่เมื่อถึงฤดูอพยพ พวกมันจะปล่อยสารออกมา เป็นสัญญาณให้รวมตัวกัน กลายเป็นฝูงขนาดใหญ่ ซึ่งแต่ละฝูงมีจำนวนหลายล้านตัว เมื่อเรามองไกลๆ เราจะเห็นฝูงตั๊กแตนทะเลทรายคล้ายกับก้อนเมฆก้อนใหญ่สีดำทะมึน เคลื่อนที่ใกล้เข้ามา พวกมันบินได้เป็นระยะทางวันละหลายร้อยกิโลเมตร เมื่อพบไร่หรือทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ มันก็จะหยุดพักผ่อนและกินอาหารจนอิ่มหมีพีมันตรงนั้น ไร่ที่เคยเต็มไปด้วยผลผลิต หรือทุ่งหญ้าที่เคยเขียวขจี จึงเหลือแต่ความว่างเปล่าในชั่วข้ามคืน เจ็ด ปลากระโทง ปลากระโทงเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำได้เร็วที่สุดในโลก มันอาศัยอยู่ในทะเลแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ลำตัวยาว สี่ เมตร มีครีบหลังที่ใหญ่มากคล้ายใบเรือ นักชีววิทยาได้สังเกตขณะที่ปลากระโทงกำลังล่าเหยื่อ ซึ่งเป็นปลาตัวเล็กๆ แถบชายฝั่งทะเลฟลอริดา และวัดความเร็วที่มันว่ายน้ำไปด้วย พบว่ามันว่ายน้ำได้เร็วถึง หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับความเร็วของนักกีฬาว่ายน้ำ โดยเฉลี่ยแล้ว นักกีฬาจะว่ายน้ำได้ระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร ในเวลา ห้าสิบ วินาที หรือประมาณ เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งช้ากว่าปลากระโทงถึง สิบหก เท่าเลย แปด สล็อต ผู้ใหญ่มักเปรียบเทียบเด็กที่ขี้เกียจกับหนอน ซึ่งจริงๆแล้วหนอนเป็นเพียงตัวอ่อนที่กำลังรอการเจริญเติบโตเป็นแมลงต่างหาก มันไม่ได้ขี้เกียจสักหน่อย สัตว์ที่เกียจคร้านที่สุด เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม นามว่าสล็อต อาศัยอยู่บนต้นไม้ในป่าดิบชื้นของทวีปอเมริกาใต้ มันพักผ่อนนอนหลับวันละกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง กินใบไม้เป็นอาหาร แต่กว่าจะย่อยได้หมด มันต้องใช้เวลาเกือบหนึ่งเดือน ลำตัวของสลอธมีขนาดเท่ากับแมว มีเล็บยาวไว้เกาะกิ่งไม้เพื่อห้อยตัว แต่บางครั้งมันก็ปีนไปตามต้นไม้ ซึ่งใช้เวลาเคลื่อนที่นานมาก จนเราแทบจะไม่สังเกต ยามเร่งรีบมันจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น เฉลี่ยแล้วในหนึ่งนาทีเคลื่อนที่ไปได้ไกลประมาณ ห้า เมตร ช่างเป็นสัตว์ที่อืดอาดเหลือเกิน เก้า เสือดาวหิมะ เสือดาวหิมะเป็นสัตว์ที่มีบันทึกในสถิติว่ากระโดดไกลที่สุดในโลก มันเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในเทือกเขาหิมาลัย ปัจจุบันเหลือประมาณ เจ็ดพัน ตัวเท่านั้น เสือดาวหิมะมีลำตัวยาวประมาณ หนึ่ง เมตร มีหางเป็นพวง ซึ่งหางลักษณะเช่นนี้เป็นผลมาจากวิวัฒนาการ เพราะช่วยให้เสือดาวหิมะทรงตัวได้ดีขณะกระโดด มันจึงกระโดดตะครุบเหยื่อที่อยู่ห่างออกไปอีกช่องเขาหนึ่งได้ไกลถึง สิบห้า เมตร เห็นแบบนี้แล้วน่าจะเอามาลงแข่งขันกีฬากระโดดไกลจริงๆ สิบ หมัด ถึงแม้เสือดาวหิมะจะกระโดดได้ไกลที่สุด แต่เมื่อเทียบกับขนาดตัวแล้ว แชมป์กระโดดไกลก็ต้องยกให้เจ้าหมัดนี่แหละ เรซิลินจะหดตัวจนเหลือขนาดเล็กมาก และจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว จนทำให้หมัดกระโดดพุ่งตัวคล้ายกับจรวด วันนี้ไอริสก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ